สาธุ พระพุทธศาสนาของเรายังดำรงคงอยู่ตลอดไป มุ่งมั่น สาธุ เป็นผลสำเร็จด้วยอานุภาพ
ทุติยัมปิ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพรายชุมพลนะคะ ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัยค่ะ ต้องบอกว่าต่อเนื่องจากภารกิจมหากุศล มหาบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะ จากวันที่ 12 ก็คือเราได้บวชพระ จริงๆแล้วเป้าหมายของเราเนี่ยคือบวชพระ 39 รูปนะคะ แต่ปรากฏว่า บวชถึง 59 รูปเลยค่ะ ไม่ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่เราปรงผมอาบน้ำนาคแล้วก็ทำขวัญกันทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ จนกระทั่งขบวนแห่นาคไปยังวัด มหาธาตุเมืองเก่านะคะ ซึ่งต้องบอกว่างานนี้จริงๆเราคิดว่ามันคืองานเล็กๆอะค่ะ แต่ว่ามันกลายเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับจังหวัดจริงๆ ซึ่งอยากให้ท่านผู้ชมหรือว่าหุ้นส่วนสมาชิกเรานะคะ ที่ได้ดูภาพงานเหล่านี้ได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการกันนะคะ เพื่ออานิสงส์ของผลบุญในครั้งนี้ที่เราทำต้องบอกว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะ ทุกท่านจะได้อานิสงส์ของการทำบุญครั้งนี้ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเจริญนะคะ รุ่งเรืองไม่ว่าจะด้วยอายุวรรณะสุขาภระ แล้วก็ปฏิภาณไหวพริบปฏิภาณธนสารสมบัติก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ
เรามีความ ปลาบปลื้ม เป็นอย่างยิ่งนะครับใน กิจกรรมอันเป็น บุญกุศล อันยิ่งใหญ่กิจกรรมนี้นะครับก็เป็น กิจกรรมที่ พี่น้องมวลหมู่สมาชิก World Class ทุกๆท่าน มีส่วนร่วมด้วยทุกๆท่านเลย นะครับ จากกองบุญ1 บาท ของพวกเราที่ทุกๆท่านได้ใช้สินค้าได้บริโภควันนี้ก็ได้มาทำการกุศลอันยิ่งใหญ่ ก็ขอให้ทุกท่านได้อนุโมทนาสาธุในบุญ นี้ทุกๆท่าน เลยนะครับ สิ่งที่เราประทับใจที่เราภาคภูมิใจ ที่เราตื้นตันใจนะฮะก็คือ ผ้าไตรพระราชทาน ที่ได้รับ จากในหลวงนะครับที่โปรดเกล้าลงมา ในงานนี้ เนื่องในโอกาสสำคัญคือเป็นวันแม่ 12 สิงหา ขององค์สมเด็จ แม่นะฮะองค์สมเด็จแม่สิริกิติ์ ของ พวกเราปวงชนชาวไทยทุกๆท่านนะครับ ก็ อยากจะเรียนเพิ่มเติมนะครับว่า ในงานนี้ก็ต้องขอบ พระคุณ ทางจังหวัดนะครับ ที่เห็นความสำคัญและให้ความสำคัญกับกิจกรรมนี้โดยท่านผู้ว่าก็ได้มาเป็น ประธานในพิธีนะครับ แล้วก็อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบนะท่านผู้ว่าซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ สำหรับพวกเรา World Class Innovation ได้รับเกียรตินี้ เป็นอย่างสูงก็ต้องขอบพระคุณท่านด้วยนะครับ ก็ในงานอุปสมบทหมู่ ในครั้งนี้นะครับนาคที่เรา มาร่วม พิธีได้ไปทำพิธีบวช อุปสมบท ที่วัด มหาธาตุ อายุกว่า 800 ปีนะครับแล้วก็ทราบมาว่าที่วัดมหาธาตุเนี่ย ก็เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก
อืม ใช่ค่ะ
ในอดีต อยู่แล้วเนี่ยซึ่งก็มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ บวชพระ ในโบสถ์
ค่ะ
ที่ไม่มีหลังคาที่วัดมหาธาตุนี้เองอ่ะขลังมากเลยเป็นประวัติศาสตร์อุทยานประวัติศาสตร์ เลยก็ว่าได้นะครับ ก็นี่ก็อยากจะเรียน
เรา
ให้ทราบว่าเนี่ยความพิเศษ แปลกของเราแล้วในช่วงเช้าเราก็ได้ไป ใส่บาตรที่สะพานบุญ ของสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยที่วัดตระพังทองนี่แหละครับ
วัดระฆังทอง ค่ะ มีญาติโยมเนาะมารอใส่บาตรกันนะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ยาวเหยียดเลย
ค่ะ แล้วก็แบบทุกท่านก็แบบหน้าตาอิ่มเอิบนะคะ ก็คืออิ่มบุญ แล้วก็โครงการดีๆแบบนี้นะคะ ที่ทางบริษัท World Class Innovation ได้จัดขึ้นนะคะ เป็นกิจกรรมที่สืบสานต่อพระพุทธศาสนาของเรานะคะ เพื่อให้ดำรงคงอยู่นะคะ เป็นโครงการของธรรมทายาทค่ะ ถ้าหากมีโครงการนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่าลืมนะคะ ขอให้ทุกท่านสมัครกันเข้ามาค่ะ แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกัน เป็นสะพานบุญก็ยังดีค่ะนะคะ เพื่อจะให้โครงการแบบนี้เกิดขึ้นอีกในวาระต่อต่อไปนะคะ
สาธุ
สาธุค่ะ